กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาเอาเลขเนาะครับเนาะ มาขอเลขอยู่ป่าช้าเลยครับเด้อ อยู่ป่าช้าครับ เป็นป่าช้าเก่าเนาะครับเนาะ ป่าช้าเก่าครับ มากับอาจารย์เพิ่นครับ สิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆก็ถ้าติดตามชมเนาะครับเนาะ ยินข่าวว่าหม่องนี้เพิ่นให้มาหลายงวด ไผมาขอก็ได้เนาะครับเนาะ ไผมาขอก็ได้กันครับ กลางคืนครับ หม่องใดอาจารย์ เพิ่นว่าต้นนี่แหละครับ ต้นไม้ต้นนี่แหละครับ ให้เลขแม่น เขามาเอากับต้นนี่บ่ครับอาจารย์
แม่น ต้นนี่แหละ คืองวด
รับชมเบิ่งเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ เอาปูสาดขึ้น ทีมงาน ก็มากันหลายคนครับ อาจารย์เพิ่นกำลังทำพิธีเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ สิเป็นตัวใดก็ถ้าติดตามรับชมเนาะครับเนาะ เป็นป่าผีป่าช้าเด้อครับนี่เด้อ ป่าช้าครับ ข้างนอกครับท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นกำลังทำพิธีเนาะครับเนาะ กำลังทำพิธีอยู่ครับ กำลังขอครับท่านผู้ชม เดี๋ยว
กำลังทำพิธีค่ะ ฟังเบิ่งดูค่ะ มีเลขตัวใด
บ่าวแอมก็สิเว้าค่อยๆเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นกำลังสื่อเอาอยู่ครับ ขอกับเจ้าที่เจ้าทาง คนคุ้มของป่าช้าอยู่นี่เนาะครับเนาะ ผีที่ตาย ผีตายอยู่ป่าช้านี่คือเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นน่ะ ผู้เพิ่นยิ่งใหญ่อยู่นี่ล่ะครับ กำลังขอเพิ่นอยู่
กำลังทำพิธีขอค่ะ หม่องนี้เป็นป่าช้าเก่าค่ะ
กำลังนั่งสื่อสาร กำลังนั่งคุยกันเนาะครับเนาะ กำลังนั่งคุยกันก็ได้ครับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เพิ่นให้
เพิ่นให้แล้วบ่ครับ เพิ่นให้แล้ว โอ้ เพิ่นให้แล้วเด้อครับเด้อสิเป็นตัวใดเนาะ
ให้แล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้แล้ว
ครับ เพิ่นให้หม่องใดถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม
ให้แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
อาจารย์เป็นคนเฮ็ดเองเด้อครับเด้อ บ่าวแอมบ่ถากได้บ่กล้าถากนะครับท่านผู้ชม โอ้สีงามเนาะอาจารย์ สีงามครับว่ะ เพิ่นให้แล้วครับเพิ่นให้แล้วสิเป็นตัวใด
แจ้งซะแล้วบ่
อยู่ตรงไหน
อาจารย์กำลังดูครับ
อาจารย์กำลังเดือดแตกค่ะท่านผู้ชม
อาจารย์เป็นซองนะครับ
ถ้าแม่นตามที่เห็น 151
151
เนี่ยขอพระอาจารย์บอกให้
151 151อยู่แก่ทางใดครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ สี่นะครับ โอ้คืออันนั้น โอ้เด็กหาชัดอยู่ได้เนาะ
อาจารย์เห็น151ค่ะท่านผู้ชม
151อยู่หม่องนี้เนาะได้สองตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าแม่นข้างหน้าจะบ่ชัดปานใด
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ผู้ที่ฟัง ผู้สอน
ทั้งเถิงเด้อ
แต่ว่าถ้าสองตัวท้ายนี่ชัด มันข้างหน้านี่จะเป็น ถึงแนมตัวไกลก็เป็น4เลย 451
451เนาะ
แม่น
451เด้อครับโอ้เลขงาม
แต่มันตัวนี้จะมีขีดลงมาอีก
จริงไหมคะอาจารย์
ถูกสี่นะ
ตัวนี้สี่อยู่หม่องนี้เนาะครับ สังเกตเห็นบ่ อยู่ในวงนี่
ครับผม
451 อยู่นี่
451 451ได้สามตัวเลยเนาะ
สาม
สองตัวมีบ่หรือบ่มี
สองตัวก็จะเป็นสลับกันเอาก็ได้ครับ
โอ้สลับกันเอาสลับกันเอาเด้อครับเด้อ
51 41
โอ้ครับครับครับขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อเบิ่งไปนำกันเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ผมจ้องในเด้ออาจารย์เด้อให้ผมจ้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่คราวหนึงก็ได้พอแล้วเดี๋ยวบ่าวแอมรอทงสิให้เบิ่งเด้อครับเด้อที่อาจารย์เพิ่นเห็นเนาะครับเนาะโอ้เลขห้านี่ชัดเนาะ51เนาะเลขห้าชัดแฮง
ชัด
451 451 5115ก็ได้เด้อครับเด้อท่านผู้ชมสามตัวเลยครับท่านผู้ชมเลยแต่มันก็อยากสะเทือนแน่เด้อครับเด้อเดี๋ยวว่าแอมเราทงสิจ้องให้เบิ่งนะครับเด้อเห็นตัวใดก็บอกกันเด้อครับเด้อ51เห็นแล้วครับ51มานี่มานี่มานี่ขอการทูบในทีมงานนี่เด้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 เลขห้านี่พูดไงนี่เลขหนึ่งขีดมานี่เลขห้าโอ้ยมือเบาแอมไปสู้นรูปไม่ได้ว่าเนี่ยรูปไม่ก็ได้ตัวเนี่ย
มันยังตัวเก่าอยู่
เป็นตัวเก่าอยู่เนาะโอ้ยมันเป็นตัวเก่าด้วยครับ51 5115 451 451ครับ451ครับครับเดี๋ยวบ่าวแอมสิเขียนใส่ในสมุดให้ไปแคปหน้าจอไว้อีกครั้งหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมบ่าวแอมสรุปเลขปลาซาล่างเนาะครับเนาะไปเอามาเมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชม151นะครับเด้อเห็นเมื่อคืนนี่151ครับ151แต่เห็นเที่ยวสองนี่451ครับ451 451ตัดหน้าตัดหลังเหรียญนะครับเด้อ5115ไปสั่นครับไปเอามาเมื่อคืนนี่ขนหัวลุกเบิดครับท่านผู้ชมเลยเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งประธานมีโชคมีลาภเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับให้เฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อสวัสดีครับ151 151 451 451 45 4หยังพุ่นล่ะครับตัดกันเอา